ความเป็นจริง
อ่ามาเริ่มจากคอร์ดแรก จะเป็นคอร์ด D minor แต่นิ้วชี้เราไม่กดนิ้วชี้เราปล่อยสายหนึ่งช่องที่ห้านะครับ จะเป็น on E สายหนึ่งเปล่า มือขวาเริ่มที่สายห้า สายสี่เปล่า สามนิ้วนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางดึงสายสามสายสองสายหนึ่งพร้อมกัน คอร์ดต่อไปขยับเดินหน้าขึ้นมาสองช่องก็จะเป็นช่องที่แปดกับช่องที่เก้า มือขวา ทำเหมือนเดิมครับ ดึง อ่าจากนั้นถอยไป D minor เหมือนเดิม มือขวาเหมือนเดิมสายห้าเปล่าสายสี่เปล่า ดึง จากนั้นจะขยับ เป็นฟอร์มคอร์ดนะรูปแบบเหมือนเดิมแต่ขยับมาเป็นช่องที่ สิบเอ็ดกับสิบสอง นิ้วกลางสายสองที่สิบเอ็ดนิ้วนางสายสามลงที่สิบสองมือขวามันเหมือนเดิม ดึง อ่า จากนั้นเพื่อจะจะไปคอร์ด D minor บล็อกแรก มือขวาเริ่มที่สายสี่เปล่า ไล่ลงไปที่สาย สายหนึ่ง pull off นิ้วกลางสายสอง นิ้วก้อยมาลงสายหนึ่งช่องที่สาม กลับไปนิ้วชี้ลงสายหนึ่งช่องที่หนึ่ง pull off สายสอง มือขวาดีดสายห้าเปล่าสายสี่ อ่า เอามารวมกันใหม่ ช้าๆนะครับ ไล่ลงไป pull off สายสอง กลับไปนิ้วชี้ pull off สายสองขั้น สายสี่สายห้าก่อน สายสี่ อ่าจะเป็นบล็อกคอร์ด D minor อ่าจากนั้นปุ๊บพอเล่นสองชุด สายสามเปล่าขั้น เป็นเป็นฟอร์มคอร์ด C พอคอร์ด C เราจะไล่ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางขยับขึ้นมาอยู่สายสี่ที่สามที่สอง อ่าแบบไล่สายคอร์ด C ไล่สี่สาม สอง ไล่ขึ้น สายสี่สายสาม แล้วก็เหมือนเดิมเล่นสองชุดคอร์ด C ไล่ขึ้น มาจบที่สายสาม อ่าแล้วก็ไปเริ่ม D minor เหมือนเดิม สายสามเปล่า ขั้นที่คอร์ด C ไล่ลงไป เดิมครั้งหนึ่ง สี่สามสองสามสี่สามจบ D minor จะส่งเข้าร้อง อ่าลองฝึกดูครับช้าๆ เฉพาะช่วงอินโทร